สนับสนุนรายการโดย GPX
GPX.
เปิดประวัติ Bimota YB7 สปอร์ตคลาสตำนาน 4 สูบ 400 ซีซี ที่ไม่ได้มาจากญี่ปุ่น รถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสตำนานแบบ 4 สูบ 400 ซีซี นั้นถือเป็นกลุ่มของรถมอเตอร์ไซค์ที่เรามักจะจับไปเชื่อมโยงกับผู้ผลิตจากฝั่งญี่ปุ่นทั้ง 4 ค่าย แต่รู้หรือไม่ว่าในยุคเดียวกันกับที่รถคลาสนี้กำลังรุ่งเรือง ค่ายรถจากยุโรปขนาดเล็กอย่าง Bimota ก็ได้สร้างรถคู่แข่งมาร่วมแย่งส่วนแบ่งตลาดที่กำลังเป็นที่นิยมนี้ด้วย จนเกิดขึ้นเป็น Bimota YB7 ปกติแล้ว Bimota เป็นค่ายรถขนาดเล็กจากยุโรปที่มักจะนำเอาเครื่องยนต์ของค่ายรถขนาดใหญ่มาติดตั้งในโครงสร้างที่พวกเขาทำขึ้นมาเอง แน่นอนว่า Bimota YB7 นี้ก็ไม่ต่างกัน เพราะเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ก็ยกมาจาก Yamaha FZR 400 รถสปอร์ตคลาสตำนานจากฝั่งญี่ปุ่น โดยจุดเริ่มต้นของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ก็มาจากการที่ตัวแทนจำหน่าย Bimota ในประเทศญี่ปุ่น ต้องการรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตขนาดเล็กมาสู้กับเจ้าตลาดในประเทศ แต่ก็ต้องการรถที่มีความสปอร์ต มีเอกลักษณ์โดดเด่นแบบอิตาลี ทั้งในด้านการออกแบบและการขับขี่สำหรับลูกค้าที่ไม่มีเงิน หรือไม่มีใบขับขี่สำหรับรถมอเตอร์ไซค์คลาสใหญ่ของ Bimota ซึ่งในตอนนั้นก็เป็นช่วงที่เศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่นกำลังเติบโต ยอดขายของค่ายรถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กรายนี้ก็มาจากญี่ปุ่นตั้งเกือบครึ่ง ส่งผลให้ Bimota ตกลงสร้างรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อเจาะตลาดประเทศญี่ปุ่นโดยเฉพาะ โดยมีการทำข้อตกลงกับตัวแทนจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นว่าจะต้องผลิตรถสำหรับตลาดญี่ปุ่นเป็นหลัก หลังจากนั้นทาง Bimota จึงจะสามารถนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ไปขายในตลาดอื่นได้ แต่ก็มีข้อจำกัดว่าจะต้องมียอดการผลิตทั้งหมดไม่เกิน 500 คัน เพื่อรักษาความพิเศษของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ ตัวรถใช้เครื่องยนต์แบบระบายความร้อนด้วยน้ำ 4 จังหวะ 4 สูบเรียง DOHC 4 วาล์วต่อสูบ ปริมาตรกระบอกสูบ 399 ซีซี ที่ยกมาจาก Yamaha FZR 400 ให้พละกำลังสูงสุด 65 แรงม้าที่ 12,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 38.2 นิวตันเมตรที่ 9,500 รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยชุดเกียร์ 6 สปีด ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยโซ่ ชุดเฟรมและสวิงอาร์มทำจากวัสดุอลูมิเนียมที่ออกแบบขึ้นมาใหม่ทั้งหมดโดย Bimota เช่นเดียวกับแฟริ่งทรงสปอร์ตรอบคันที่ใช้ไฟหน้าแบบโคมกลมคู่ตามสมัยนิยม ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบหัวตั้งจากมาซอคิด้านหลังแบบสปริงเดี่ยวจากเออร์ลิน ระบบเบรกด้านหน้าแบบดิสคู่และด้านหลังแบบดิสเดี่ยว ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์แบบ Axial Mount จาก Brembo ครบสูตรรถมอเตอร์ไซค์อิตาลี Bimota YB7 ทั้งโลกนั้นถูกผลิตออกมาเพียงแค่ 321 คัน ต่ำกว่าจำนวนสูงสุดที่ตั้งเอาไว้ที่ 500 คัน แต่ก็ยังถือว่าประสบความสำเร็จในมุมมองของทางค่าย แน่นอนว่ารถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้หายากมากในปัจจุบัน แถมรถมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่ที่ถูกผลิตออกมายังอยู่แค่ในญี่ปุ่นเท่านั้นด้วย ก็อาจจะเป็นเรื่องยากสักหน่อยสำหรับใครก็ตามที่ต้องการเก็บรถมอเตอร์ไซค์4สูบ 400 ซีซีคลาสตำนานรุ่นนี้ หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ Subscribe YouTube Channel MotoRival และช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ GPX